สำหรับคนที่ปลูกพืชกระถางสองกระถางเนาะ ไม่อยากจะใช้ปุ๋ยเคมีนะครับนำสูตรนี้ไปใช้ดู น้ำซาวข้าวมันเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับนำน้ำซาวข้าวนะครับ เทราดลงไปเลย สีสดน่ารับประทานมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะวันนี้มาเจอในหัวข้อเรื่องของน้ำซาวข้าวนะครับน้ำซาวข้าวอย่าทิ้งเนาะเราสามารถนำน้ำซาวข้าวมาใช้ประโยชน์กับการเกษตรได้เป็นอย่างดีนะครับเห็นผลดีมากๆเนาะยกตัวอย่างเช่น ประเภทของต้นพืชที่มันแคระแกร็น หมายความว่าอย่างไรต้นพืชที่มันแคระแกร็น ก็จะเป็นประเภทนี้ เห็นไหม ต้นมันไม่ค่อยโตจะให้ดูใกล้ๆ ต้นมันไม่ค่อยโตแคระแกร็นนะครับเรานำน้ำซาวข้าวเนาะเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอย่างอื่นนะ เนี่ยนำน้ำซาวข้าวมารดนะครับ รดเสร็จแล้วมันจะฟื้นฟูดู ลักษณะใบมันจะอวบขึ้นนะครับ แม้กระถางเล็ก เห็นไหมเล็กนิดเดียว แต่นำน้ำซาวข้าวมารดนี่ มันจะช่วยกระตุ้นให้ต้นพืชของเราโตนะครับแล้วก็เวลาถ้าใครย้ายต้นกล้าใช่ไหม ย้ายต้นกล้ามาเสร็จแล้ว มีปัญหาในเรื่องของต้นกล้าเหี่ยวต้นกล้าเฉานะครับ ตัวน้ำซาวข้าวจะเป็นตัวประโยชน์อย่างมากที่จะทำให้ต้นกล้าของเรามันไม่เหี่ยวไม่เฉา เนี่ยเห็นไหม ปลูกลงกี่ต้น ย้ายขยายกี่ต้นกี่กระถางก็ไม่มีอาการเหี่ยวเฉาให้ เพื่อนเห็นเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการใช้ประโยชน์จากน้ำซาวข้าวแบบถูกต้องแบบถูกวิธีนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราเนาะไปเราไปดูกันว่าทำแบบไหนวิธีไหนโดยปกติที่สวนนะครับจะใช้น้ำซาวข้าว อยู่ตลอดนะผมจะทำเวลาจะหุงข้าวเสร็จใช่ไหมผมก็จะเอาน้ำซาวข้าวเทใส่ไว้ในภาชนะผมใช้เป็นถังสีเนาะ มาทำการหมักน้ำซาวข้าวไว้เนาะวันนี้เผื่อใครอยากจะนำน้ำซาวข้าวมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับช่วงนี้ก็ได้จากการหมักเรียบร้อยแล้วนะผมแบ่งมาอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนไปเอาตัวนี้มาผสมด้วย นี่เป็นกะปิ แต่กะปิให้ทำการละลายก่อนนะครับ ก็ใช้กะปิ1ช้อน แล้วก็ละลายกับน้ำ เวลานำมาใช้มันก็จะได้ง่ายเนาะ นำมาใช้ก็จะได้ง่ายเห็นไหม ใช้ในการรดทุกครั้งก็อยากให้มีส่วนผสมของตัวกะปิตัวกะปิเขาจะมีไคโตซานนะครับ ไคโตซานช่วยในการเร่งราก หรือภาษาง่ายๆก็คือ ช่วยเพิ่มจำนวนปริมาณของรากนะครับรากฝอยให้เยอะขึ้นกว่าเดิม พอรากฝอยมันเยอะขึ้นก็เท่ากับว่าพืชก็สามารถกินอาหารได้เยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับเนี่ย ทำเพียงแค่นี้ ไปเราลองไปรดรากกันและวิธีการที่ผมใช้ประจำเลยนะคือผมจะ นำน้ำซาวข้าวนะครับมาผสมกับน้ำ ธรรมดานี่แหละ อัตราส่วนเนาะ เนี่ยที่ใช้ประจำเลย เพราะน้ำซาวข้าวมันมีปริมาณขนาดนิดเดียวใช่ไหมเราล้างข้าวมันมีแค่นิดเดียว เราจะใช้ทั้งสวนมันก็จะลำบากเนาะเรานำมาผสมกับน้ำเปล่าแบบนี้เลย เนี่ยแล้วนำน้ำชุดนี้ไปรดนะครับกับต้นกล้าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่าต้นกล้าที่ผมปลูกนะ มันมีขนาด คือมันอวบนะสังเกตดูเนาะ อวบมากเลยนะ ไม่มีปุ๋ยนะครับไม่มีปุ๋ยเคมีเลยมีเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์กับน้ำซาวข้าวนี่แหละที่ใช้ในการรด ต่อไปนี้น้ำซาวข้าวนะครับอย่าทิ้งนะ กรอกเก็บไว้หาภาชนะมากรอกเก็บไว้ สำหรับใครที่สายรักเกษตรเนาะรักในการปลูกผักนะครับ นำน้ำซาวข้าวเก็บไว้แล้วก็เวลาเราจะรดน้ำผักเราก็นำวิธีการที่ผมแนะนำเมื่อต้นเนี้ยไปลองทำดูนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเลยว่าความกรอบความสดของใบมันจะมีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสีเขียวสดน่ารับประทานเป็นอย่างมากสำหรับคนที่ปลูกพืชกระถางสองกระถางเนาะ ไม่อยากจะใช้ปุ๋ยเคมีนะครับนำสูตรนี้ไปใช้ดู เนี่ย แล้วเราทำการรดบ่อยแค่ไหนนะครับตัวน้ำซาวข้าวถ้าผสมผ่านการผสมเจือจางกับน้ำเปล่าเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถรดได้ทุกวันเลย จริงๆรดได้ทุกวันเลยนะ เนี่ย น้ำซาวข้าวมันเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ พอจุลินทรีย์ในดินในกระถางของเรามันมีมากขึ้น มันก็จะมีความร่วนซุยโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวไคโตซานจากกะปิก็จะเป็นตัวเร่งรากนะครับเพิ่มปริมาณรากฝอยให้กับต้นพืชของเราหรือถ้าใครที่ปลูกผักในกระถางในลังแบบดกๆหนาๆอย่างนี้นะนำน้ำซาวข้าวนะครับ เทราดลงไปเลย เสร็จแล้วเพื่อนๆทำการตักน้ำนำน้ำเปล่านะครับมารดท่วมๆเลยให้มันเจือจาง เนี่ย เพื่อนๆดูสังเกตดูสีผักของผม สีสดมากนะครับ ดู สีสดน่ารับประทานมากนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของเราไม่มากก็น้อยนะครับกับวิธีการใช้น้ำซาวข้าวให้เกิดประโยชน์เนาะตอนนี้กำลังผมจะทำการปลูกต้นทานตะวันเพื่อนดู ต้นทานตะวัน เดี๋ยวมารอดูกันว่าทานตะวันชุดนี้ของผมมันจะสวยงามมากขนาดไหนเนาะถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกคนใหม่ที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มของพวกเรานะครับรักเกษตรรักในการปลูกผักแบบปลอดสารก็แชร์กันไปเนาะให้เพื่อนๆจะได้เข้ามาพวกเราคุยภาษาเกษตรเราคุยภาษาเดียวกันเราชอบปลูกผักแบบปลอดสารนี่เป็นผักชีนะคอยดูกันว่ามันจะโตมากขนาดไหนเนาะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ